เก็บมันก็ดีอะนะ
อ๋อ เราเก็บไว้มันยังเหลือใช่ไหมมันยังอยู่อะ
เออใช่ มันถ้ามาอยู่หลังรถเรา ไม่มีปัญหา
เออ อยู่ในรถนี่ก็คืออยู่ในรถอะไปถึงบ้านแล้วใครเอาจะเอาลงเราก็รู้เราก็เห็นอยู่แล้วอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม เออ อย่างไอ้หวงมันก็อย่างว่าแล้ววันนั้นเหล็กมันยังไม่เอาเลยทิ้งกลางทุ่งเลยน่ะ
<laughs>
นี่เราต้อง
อืม ก็คนเรามันลืมได้อ่ะใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าอืม
เข้าใจเข้าใจ ใช่แต่ว่ามัน ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันก็ไม่เก็บให้เราอยู่แล้วอ่ะ ไอ้บังอ่ะ
อืมเออ ไอ้นั้นยิ่งแล้ว
ใช่ยิ่งแล้วเลย
ไม่ ถ้าไม่บอกก็
เออ
มัน สังคมมัน ไม่มีอ่ะสังคมมันทางนู้นอ่ะใช่ไหม
ใช่
เราจะไปว่ามันขี้เกียจก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้บอกอ่ะใช่ไหม
อืมมัน มันมัน
บอกแล้วมันทำนะ
มันทำตามสั่ง
เออเออมันทำตามสั่งแปลว่าไม่มีเอ่อ ไม่มีสิทธิ์เฉพาะหน้า
อืม
มันคิดว่าอย่างนั้นนะสิทธิ์ของมันคือว่าเมื่อกี้อย่างอ่ะเออ ส่วนมากเขาจะเอาแต่ว่า สั่งอะไรได้อันนั้นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ใช่ไหมมันต้องมีความรู้รอบตัวด้วยว่า ไม
อ่่าไอ้ส
มันไม่กลัวเลยอะนะ
สาบีบแต่มาเห็นแล้วไอ้บ้า
อืมแม่เอาไฟกระแทกหน้ามันเข้าไปอีกอะ
บีบแต่แล้วมันยังแซงมาอีก เดี๋ยว
มากันเละเออแค่นั้นแหละถ้ามันมันอยากจะเสี่ยงอ่ะใช่ไหมเพราะมันเล็กอ่ะ
เดี๋ยว นะ ก็เมื่อวานนี้ ทางดีๆแม่งวิ่งชนเสาต้นไม้ผ่าครึ่งรถเลย
เออรถอะไรนะพี่ก็
รถเก๋ง
อืม
แล้วรถมันก็ไม่ใช่รถวิ่งเร็วอ่ะ เนี่ยเราขึ้นเกียร์ห้าเลยเนี่ย
อ่า
ขึ้นดอยอ่ะ รอบมันได้แล้วมันไปเกียร์ห้าสบายเลย
ผมขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
แต่สาม
อ่าเต็มที่กัน สามแก่ๆนู่นน่ะ เดี๋ยวเดือนมีนาเขาจะเก็บตังค์แล้วนะ
เก็บค่าอะไร
ค่าไลน์เนี่ยกะ
เออ
เล่นไลน์เนี่ยก็จะเก็บตังค์แล้ว
ยูทูบ มันเก็บหรือว่าไอ้รัฐ
รัฐมั่งเก็บอ่ะ บริษัทไลน์มันจะเก็บตังค์ตอนนี้คนหนีไปเล่นไลน์โทรไลน์โทร อะไรกันเยอะ
อืมเพราะว่าโทรไลน์มันไม่เสียตังค์นี่
โทรก็ ไม่เสียตังค์
เออ มันไม่มีรายได้เพราะนั้นเราหดหายไปเลยใช่ไหม
เออ อืม
ไอ้พวกที่เติมตังค์อะไรพวกนี้นะ
ได้
อืม เนี่ยผมก็ดีไปอย่างนั้นนะผมใช้ซิมเดียวเป็นปีเลยนะ
ไลน์
พันหก
แพงอยู่นะ
พันหกเนี่ยนะ
ใช่
อืม
ของเขาร้อยห้าสิบห้าบาทอะใช้รายปีเลยอะ
เออมันของไอ้โป๊ะเออ
ปีหนึ่งอะ ของทูมั้ง
เหรอ มีกล้องเก่าๆอยู่อันนึงหาเลี้ยงชีพด้วย
นะ
มีกล้องเก่าๆอยู่อันนึงหาเลี้ยงชีพได้อะ
อืม
แล้วของไอ้ พวกลาวที่มันทำกันอยู่นั่นนะโอ้โหของมันทันสมัยนะ
เนี่ย
ขาของมันนั่นนะไอ้กล้องเนี่ย
อืม อืม
ต้องสองสามหมื่นนู่นนั้นนะ
โอ้
โอ้โหแล้วมันมาที่ไอ้ นครพนมขอนแก่นอุดรอะไรพวกนี้โอ้โหมีผู้ใหญ่ใจดี อ่ะมึงไปเลยสามพันคนละสามพันนะเอาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่โอ้โห ต้อนรับมันโรงแรมหรูๆอย่างดีเลย
อืม
ไปดูถูกมันว่าลาวนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
มัน ว่าแล้วมันหากินง่ายเดี๋ยวนี้
อ่าแล้วของมันเป็นแสนน่ะคนดู วันนึงนี่โอ้โหคลิปไหนนี่เป็นหมื่นสองหมื่นนะ มันทำกันมาไม่ถึงปีอ่ะห้าหกเดือนมันสำเร็จแล้วสองแสนอ่าเลี้ยง กินเลี้ยงกันแล้วนะสองแสน <laughs>
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันทำสะพานไงกระโดด
อ่า
กลัวรถไม่เกิดอุบัติเหตุแน่เลย
ใช่
เนี่ย
มันไม่เสริมให้นะนะใช่ไหม
มันกลัวอ่ามันมันทำเป็นสะพานสูงกว่าถนน
เออ
มันกลัวรถไม่
ธรรมดามันต้องให้ได้
อ่าต้องระเรียบ
อืม
ขึ้นไปเลย นี่แม้ต้องกระโดด มันทำกลัวรถไม่เกิดอุบัติเหตุขี่ขี่มาแล้วตกใจไงไม่รู้เส้นทางอ่ะปล่อยไม้ปล่อยมือหมดเลย
อ่าอ่า
ยุ่งเลย ไอ้ตรงนี้ก็คอหักสะพานหัก
ครับ
เนี่ย
ทั้งทั้งที่รู้อยู่มันก็ยังก็ก็กระโดดอะใช่ไหม
เออ เนี่ยมันน่าจะ ถมตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนี่ยคอสะพานหักเนี่ยคอหัก
ครับ มา
เนี่ย เนี่ยคอหัก กระโดดสิ
เออ
บึ๊บขึ้นไปอ่ะ
ใช่
ตกใจ
อ่าตอนนี้กำลังเดินทางไปที่บ้านป่างิ้วนะครับ ก็ออกจาก วังเหนือมาได้
เข้าเขตเชียงรายแล้ว
อ่าเข้าเขตเชียงรายแล้วนะครับ นี่ก็ไซโลอะไรนะ
ไฮโลมันสำปะหลังข้าวโพด
อ่ามันสำปะหลังข้าวโพด
ตำบลแม่เจดีย์
ก็เป็นไซโลที่ใหญ่และก็เก่าแก่
รับซื้อพืชไร่
รับซื้อพืชไร่ทุกชนิดนะครับ เส้นทางก็ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่า โล่ง นะครับเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ไม่ค่อยที่จะมีรถ สวนเสร็จ เท่าไหร่
อันนี้เป็นวัดเวียงกาหลง เอ่อวัฒนธรรม ของ แม่ พระเจ้าห้าพระองค์ ดินแดนแห่งกาขาว
ที่เนี่ยนะ
เนี่ยดินแดนแห่งกาขาว
อ่า
เนี่ย
นี่เนี่ยครับดินแดนแห่งกาขาว
พระเจ้าแหล่งกำเนิดพระศรีอริยเมตไตร แห่ง เวียงวัดเวียงกาหลง แม่กาเผือก เป็นเมืองโบราณ
เป็น อ่าเป็นตำนาน
อ่า
เล่าขานกันมา ใช่ไหม
เมืองวัฒนธรรม วัดพ่อ ท่านเจ้าคุณสาธิต เจ้าคณะ จังหวัดเชียงรายสายธรรมยุทธ์ เนี่ยอยู่ที่วัดอ่าเจ้า
อ๋อ อยู่ ใน
วัดเวียงกาหลง
ระบบวัดป่าหรืออ่า
วัดป่าวัดป่าสายธรรมยุทธ์
อ๋อสายธรรมยุทธ์
อ่าเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายสายธรรมยุทธ์ อยู่ที่นี่ เป็นเมืองเครื่องปั้นดินเผา อีกเมืองหนึ่ง ของจังหวัดเชียงราย ที่นี่เป็นประตู สู่เชียงรายเรียกว่าประตูจอมผอพระธาตุจอมผอ
อ๋อ
หนึ่งในเก้าประตูเข้าเมืองเชียงราย ด้านนี้ประตูจอมผอนี่จะเข้าจังหวัดเชียงใหม่
อยู่
ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายต้องผ่านประตูนี้ นะ เป็นดินแดนของพ่อขุนเมียงราย ผู้ปกครองเชียงรายเมื่อสมัย ล้านนายังเป็นเมืองแห่งล้านนา ข้างบนนู้นเป็นพระธาตุม่อนเรียกว่าม่อนพระเจ้าหลาย กลางคืนอ่ากลางอ่า
อ๋อ อ๋อ ที่มีพระพุทธรูปอยู่นู่นนะนะ
อ่ามีพระธาตุมีพระธาตุเจดีย์อยู่บนยอดเขาเขาเรียกว่าม่อนพระเจ้าหลาย
อ๋ อ อืม
กลางคืนก็จะเป็นสีทอง อ่าแหล่งเป็นสีทองอารยธรรม แห่งพุทธศาสนา
แต่เขาก็ทำได้ดีนะเนาะ
อ่านั่นแหละเห็นไหม
อ่าตอนนี้จะดูอย่างเป็นเจดีย์ใช่ไหม
อ่าอ่าเป็นเจดีย์
อ่า
อยู่บนยอดเขา
แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะเป็นพุทธรูปนั่งสมาธิ
อ่าสีทอง
อ้า
เป็นอ่ากลางคืนเป็นสีทองตั้งตั้งงานอยู่บนยอดเขา
ว
เรียกม่อนพระเจ้าหลาย
อืม บางมาดี
บังพอดี
นี่ก็เป็นสี่แยก เอ๊ะสามแยก
สามแยก อ่าไฟเขียวไฟแดงอยู่ที่ตำบล มีการจราจรมาก จะเป็นถนนสาย อ่า
เชียงใหม่เชียงราย
อ่าเขาเรียกว่าถนนสาย สายไม่ใช่สายยุทธศาสตร์สายการค้าการระหว่างประเทศ ซึ่งสามารถเชื่อมเชียงใหม่ไปสู่ประเทศจีนประเทศลาวข้าม ที่เชียงของได้ข้ามเชียงแม่สายได้
อื
ได้ทั้งทั้งพม่าทั้งลาวไปถึงประเทศจีน
มอ๋อ
แต่วันวันหนึ่งจะมีรถวิ่งผ่านประมาณ สองพัน คันต่อวัน เป็นถนนสาย พาณิชย์ถนน เส้นทางใหญ่เส้นทางหลัก สามารถเข้าสู่ประเทศจีนได้ มีรถเมล์รถบรรทุกรถ ขนส่งระหว่างประเทศจะผ่านเส้นทางนี้
อืม
ซึ่งแนวโน้ม ไม่รู้จะเมื่อไหร่ จะมีทางรถไฟความเร็วสูงระหว่างเชียงใหม่ เชียงรายกรุงเทพเชียงใหม่เชียงราย ผ่านบริเวณแถวนี้
อ่าไปทางเชียงแสนเชียงของอะไรนู่นน่ะล่ะ
ไป อ่าไปจุดแม่สายเข้าไปถึงถึงประเทศเอ่อพม่า แล้วก็ประเทศลาว อันนี้คือถนน เอ่อเชื่อมระหว่างประเทศ ถนนเส้นนี้ จะมีรถวิ่งไม่ขาดสายตลอดวันตลอดคืน
อืม
อ่าทางด้านขวามือนั้นจะเป็นดอยสัพพัญญู อ่าซึ่งสร้างใหม่ โดยมีพระครู อ่าท่าน ครูบาอภิชาติ นะ หนึ่งร้อยแปด นะนู่นดอยสัพพัญญู
อ๋อ
อ่า
นู่นดอยสัพพัญญู
อ่าดอยดอยสัพพัญญู มีพระธาตุอยู่นั่น อยู่บนยอดเขาอีกด้านหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ที่เราเห็นม่อนพระเจ้าหลายอยู่ด้านตะวันตกดอยสัพพัญญูอยู่ด้านตะวันออก
ครับสักวันจะได้พาเข้าไปชมใกล้ๆเนาะ
อ่า
จะได้ไป
ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองในอนาคต คือบริเวณนี้ แล้วตำบลแม่เจดีแม่ขจารนี้จะเปลี่ยนใหม่เป็นอำเภอแม่เจดี อ่ามีสถานีตำรวจมีขนส่ง มีสถานีขนส่งมีศาลมีอัยการประจำ จังหวัด เวียงป่าเป้าอ่ะจะเป็นต่อไปจะเป็นจังหวัดเวียงป่าเป้า นะอยู่ที่นี่นะครับ มีการขยายเมืองก็ได้เติบโตขยายมาบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว มีการ สร้างผังเมืองใหม่ แล้วก็จะเชื่อมโยงโดยเฉพาะตรงนี้จะเชื่อมโยงทั้งหมดสามจังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา พาไปสู่จังหวัดแพร่จังหวัดน่านได้ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง ที่ทางการได้ทำการขยายเมืองไว้เรียบร้อยแล้ว นะพร้อมที่จะเจริญเติบโตในอนาคต คิดว่าพวกเราและท่านทั้งหลายคงได้มาเที่ยวได้มาชม เมืองแห่งวัฒนธรรมแห่งเวียงกาหลง ศิลปะ สมัยยอดขุนพลซึ่งมีพระดัง พระครูดังคือยอดขุนพลเวียงกาหลง
อ่าวัดที่เราผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า ได้
อ๋อเป็นวัดใหญ่ วัดป่าวัดใหญ่เลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ พระประยุรญาตินะของพระเทพอะไรก็เสด็จมานี่
ครับมีโรงเรียนของประเทศ มีโรงเรียนประเทศ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อว่าโรงเรียน ปริยัติ สอนนักเทศนักธรรม เอา ลูกหลานที่ยากจน มาเข้าสู่โรงเรียนนี้ เรียนฟรี ไม่คิดตังค์ เพื่อช่วยให้ ประชาชนและคนในพื้นที่ ปกติก็จะเป็นอยู่ห่างไกลมีแต่ชาวแม้วชาวดอยชาวเขา อยู่หลายชนเผ่า นะ แล้วก็มีฝั่งทางนี้มันจะมีเมืองโอท็อปเป็นหลัก เช่นโรงงานเห็ด เห็ดที่ส่งขายในภาคกลาง ส่วนใหญ่จะเกิดจาก อำเภอนี้ นะได้แก่โรงงานเห็ดโรงงานปลากระป๋องโรงงานเอ่อเครื่องหมักเครื่องดองจะอยู่บริเวณนี้เป็นหลักนะเป็นเมืองแห่งอาหาร ของ เอ่อเลี้ยงคนภาคกลาง
อ่า
มี กะหล่ำก็ดีพืชผักก็ดีไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ อ่ากะหล่ำปีกะหล่ำดอกผลไม้ บนดอยนะลิ้นจี่ลองกอง อ่า
เกือบทุกชนิดเลยว่า
อ่าลำไยอ่าใช่ลำไย แอปเปิ้ล สาลี่อ่าลูกท้ออะไรจะอยู่ที่บริเวณนี้แม้แต่ที่ที่ระดับโลกเลยก็คือเรื่องชา ใบชาส่งขายข้างนอก กาแฟก็ติดอันดับหนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่งในอันดับของประเทศ นะติดอันดับโลกเช่นดอยช้างดอยวาวีนะดอยแม่แม่แจ่ม อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า กาแฟที่ขึ้นอันดับโลกส่วนใหญ่คนในประเทศไทยไม่ค่อยได้กินอ่ะ มีแต่คนต่างประเทศเอาไปกินหมด
เรียกว่าจังหวัดเชียงรายนี่มีหลายอำเภอ
ของ มีหลายอย่างมาก
อ๋อ
กาแฟขี้ควายก็มี
มาก็ผิดผลไปจากจังหวัดเชียงราย
เชียงรายใช่
โอ้เชียงรายนี่เป็น
อ่า
อู่ข้าวอู่น้ำก็ว่าได้นะนะ
อ่า ใช่อูข้าวอูน้ำอูกาแฟชาเนี่ยอันดับโลกเลย
โอ้ โห
โรงงานชาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่แม่ขจาน อ่าอยู่ที่เวียงป่าเป้าเนี่ย
นอ
เนี่ย แล้วก็ในบ้านคน ตั้งแต่ อ่าบ้าน แม่เจดีตำบลแม่เจดีไปจนถึงอำเภอแม่สายในระยะทางประมาณเกือบสองร้อยกิโลนี้มีบ้านคนติดต่อกันยาวเป็นทิวเลย
อ๋อเป็นกลุ่มใหญ่
อ่ายาวเป็นร้อยร้อยกิโลเลย
อ๋อ
อยู่ระหว่างข้างทาง
โห
ไปจนถึงสุดชายแดน
อืม
เนี่ยก็บอกเป็นเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์
แล้วรู้สึกว่า เชียงรายนี่ก็เป็น น้ำไม่ขาดเลยนะเนาะ
อ่าอากาศก็หนาวเย็น
เออ
มีหมอกลงถึงเก้าโมงเช้า อ่า มีน้ำบ่อมีน้ำบ่อน้ำพุร้อนอยู่สองแห่ง
อ๋อ
ก็คือบ่อน้ำพุร้อนแม่เจดีย์ แล้วก็บ่อน้ำพุร้อน บ้านโป่งเทวี แล้วก็บ่อน้ำพุร้อน
อ๋อ
เอ่อโป่งฟูเฟือง โป่งฟูเฟืองอยู่แม่ลาว
อ๋อปง ยังไม่เคยไปสักทีเลยว่าปง
อ่าโป่งฟูเฟืองมีสาม
มัน
มีสามที่
ใหญ่ๆเหมือนนี้เหมือนโป่งเทวีไหมครับ
เอามันไม่จะดีนี่เป็นแหล่งมันมันอยู่ติดถนน ก็นักท่องเที่ยวมีมีความเจริญเป็นตลาด บ่อน้ำพุร้อน อ่าแต่ว่าน้ำใช้ดื่มไม่ได้
อ๋
นะและดื่มกินไม่ได้แต่โป่งเทวีสามารถดื่มกินได้เป็นน้ำบ่อบำบัดบ่อรักษา
อ๋อ อ๋อ
อ่า ส่วนโป่งสันภูเฟืองนั้นก็มี อ่า เขาเรียกเขาเรียกว่าฟลูออไรด์มันมากเกิน
อ๋อ
อ่าสามารถที่จะแช่ได้ ทำให้อบอุ่นร่างกายได้ แต่บ้านบ้านไม่จะดีนะสามารถ อ่าต้มไข่สุก
เอ่อเรียกว่าความร้อนนี่องศาได้เลย
อ่าองศาได้ต้มไข่สุก แต่โป่งเทวีนั้นต้มไข่ไม่สุก อ่าแต่ว่าดื่มกินได้แต่สันภูเฟืองก็ต้มไข่ได้
อ่า
อ่า แต่เป็นแหล่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็สามารถแวะท่องเที่ยวได้ อ่าส่วนบ้านโป่งเทวีมันเป็นหมู่บ้านแห่งบ้านท่องเที่ยวเป็นหมู่บ้านแห่งโอท็อป มีโรงปั้นดินโรงปั้นหม้อ อ่าโรงเครื่องทอเครื่องทอจักสานเครื่อง อ่าเขาเรียกว่า งานมืองาน handmade ทอผ้าไหมทอผ้า มัดหมี่
อ่า
อะไรแบบนั้นแหละ แล้วก็เป็นแหล่งโอท็อป แล้วก็มีชนเผ่ามีชนเผ่าเยอะ อ่า หมู่จังหวัดเชียงเวียงป่าเป้านี่เป็นดินแดนแห่ง ชาวเขา
อ่า
มีเทือกเขายาวประมาณเกือบห้าสิบกิโลเมตร
ก็มี
ครับ
มีชาวเขาอาศัยอยู่เยอะเหรอครับ
อ่ามีหลายชนเผ่ามาก
อ๋อ
อันได้แก่พวก ปากยอ
อืม
อ่าพวกปากยอพวกเยาพวกแมวพวกมูเซอร์พวกอีก้อ หลายชนเผ่า อ่ามากมาย อันนี้ถึงในถึงป่างิ้วแล้วครับ
อ่า
อ่าทางขวามือจะเป็นขนส่ง สถานีขนส่งที่รองรับ การเป็นจังหวัด ของจังหวัดเวียงป่าเป้าสถานีสถานีขนส่งเชียงรายสาขาเวียงป่าเป้าเนี่ย แล้วก็สถานี อัยการศาล เวียงป่าเป้า อ่าศาลเวียงป่าเป้าศาลประจำจังหวัดเวียงป่าเป้าก็ได้เกิดขึ้นแล้ว อ่าในแถบนี้จะมีปั๊มน้ำมันอยู่หลายแห่งไม่ว่าปตทไม่ว่าบางจาก อ่าหรือปั๊ม
ก็
เชล
เจริญขึ้นไปตามกาลเวลาเนาะ
อ่าเจริญรุ่งเรือง ไปแล้วครับ